มุมนี้คุณสามารถทำเป็นมุมพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัวได้เลยค่ะโซนนี้ค่ะเป็นพื้นที่ของ Master Bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Home Tour และหญิง มาลิลีค่ะ วันนี้หญิงพาคุณมาทัวร์ดูบ้านหรู 3 ชั้น บนทำเลกัลปพฤกษ์นะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ที่โครงการนินญา กัลปพฤกษ์ค่ะ ที่นี่เป็นบ้านที่ออกแบบในสไตล์ Modern Tropical ค่ะ พัฒนาโครงการโดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ ตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่กัลปพฤกษ์ซึ่งเป็นถนนที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อไปย่านสาทรหรือว่าใจกลาง CBD ได้แบบสะดวกสบายค่ะ ที่นี่ค่ะพัฒนาบนแปลงที่ดินประมาณ 26 ไร่ค่ะ เป็นบ้านแฝด 2 ชั้น แล้วก็ 3 ชั้นค่ะ มีแบบบ้านให้คุณเลือกทั้งหมด 4 type ด้วยกันนะคะ เริ่มที่แบบ 2 ชั้นค่ะ แบบแรกนะคะ ชื่อแบบเกรซค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น 36.2 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 154 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ ส่วนแบบถัดไปนะคะ ชื่อแบบแกลนค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น 41 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 183 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ และอีก 2 แบบนะคะ เป็นแบบ 3 ชั้นค่ะ แบบแรกชื่อแบบ Gentle ค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น 35.9 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 197 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ ส่วนแบบสุดท้ายซึ่งเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการค่ะ แล้วก็เราจะพาดูบ้านหลังนี้ค่ะ ชื่อแบบบ้านว่า Gorgeous นะคะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 40.8 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 230 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ รวมถึงมี 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ 1 Family Area แล้วก็มี 1 ห้องแม่บ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูฟังก์ชันด้านในพร้อม ๆ กันเลยค่ะ และตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่จอดรถที่สามารถจอดได้ 2 คันนะคะ และพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีห้องเก็บของให้ด้วยค่ะ ในนี้เลย ประตูบ้านนะคะจะเป็นประตูบานไม้สักเกรด A ทั้งบานเลยค่ะ บ้านของที่นี่นะคะออกแบบในคอนเซปต์ Every day is a gift ค่ะ ทุกช่วงเวลาคือของขวัญของครอบครัวค่ะ ด้วยการออกแบบฟังก์ชันการใช้สอยที่กว้างขวาง แล้วก็รองรับการอยู่อาศัยได้ทุกๆเจเนอเรชันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ โครงการเขาตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านมาตรฐานที่โครงการเขาส่งมอบเนี่ยจะไม่ได้รวมเฟอร์นิเจอร์นะคะ จะเป็นบ้านเปล่าค่ะ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือผนังจะติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังนะคะ แต่ว่าเป็นลายมาตรฐานที่โครงการเขาจัดไว้ให้ค่ะ พื้นจะเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 x 60 เซนติเมตรค่ะ ฝ้าเพดานจะสูงมาตรฐานอยู่ที่ 2.7 เมตรค่ะ แล้วก็โครงสร้างบ้านของที่นี่นะคะ จะเป็นอิฐมวลเบาคิวคอนค่ะ ระบายความร้อนได้ดีแล้วก็กันเสียงค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันต่อนะคะ พอคุณเปิดประตูเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนค่ะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยขนาดกว้างขวางเลยค่ะ วางชุดโซฟาขนาดใหญ่ 2 ที่นั่ง 3 ที่นั่ง หรือจะเป็นโซฟาเบดก็ได้ วางโต๊ะตรงกลางได้ แล้วก็วางเก้าอี้เล็กตรงนี้ได้ หรือจะเป็น armchair ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดเข้ามาด้านในตรงนี้ค่ะ จะเป็นมุมรับประทานอาหารที่คุณสามารถวางชุดโต๊ะขนาด 6 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ มุมนี้ค่ะ ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานจะเป็น Open Space ค่ะ เป็นพื้นที่โล่งๆ แต่ว่าบ้านตัวอย่างตกแต่งให้คุณดูเป็นไอเดียนะคะ ว่าคุณสามารถทำเป็น island ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหารแบบนี้ได้นะคะ ก่อนที่จะยกไปเสิร์ฟที่บริเวณโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ฟังก์ชันถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำที่บริเวณชั้น 1 ค่ะ แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์เนี่ยให้มาครบเซตเลยค่ะ แบรนด์คอตโต้ตกแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ ถัดมามุมนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ครัวไทยแยกส่วนนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเพียงพอเลยแหละสำหรับการทำอาหารค่ะ คุณสามารถ built-in ชุดครัวเข้ามุมแบบบ้านตัวอย่างนี้ได้เลยค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยครบเลย built-in ตู้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาตรงนี้จะเป็น maid plaza นะคะ เป็นพื้นที่ของห้องแม่บ้าน แล้วก็เป็นมุมซักรีดค่ะคุณผู้ชม ขวามือเนี่ยเป็นห้องแม่บ้านที่จะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ แล้วก็เชื่อมไปที่โซนซักล้างทางด้านหลังบ้านค่ะ ฟังก์ชันที่ชั้น 1 ยังไม่หมดนะคะ ยังมีโซนนี้อีกนะคะ เป็นห้องนอนที่ 5 ค่ะ ห้องนี้นะคะ คุณสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้ วางเตียงได้ 3.5 ฟุตแบบบ้านตัวอย่าง หรือว่าใครจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานเป็นห้องอื่นๆก็ได้ ห้องเกม ห้องดูหนัง หรือว่าห้องทำงาน work from home ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่ให้รอบๆเลยค่ะ ขึ้นไปดูที่ชั้น 2 กันต่อค่ะ แต่ว่ามุมนี้ชอบมากเลย มาถึงชั้น 2 แล้วค่ะ พอเดินบันไดขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นโถงนะคะ เชื่อมต่อไปแต่ละฟังก์ชันค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่ฟังก์ชันแรกนะคะ ด้านหลังของหญิงหรือว่าทางด้านหน้าบ้านเป็น Family Area ค่ะ มุมนี้คุณสามารถทำเป็นมุมพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัวได้เลยค่ะ ผนังทางด้านหน้าบ้านเกือบทั้งหมดนี้นะคะ เป็นหน้าต่างแล้วก็เป็นกระจกบานใหญ่ค่ะ รับแสงธรรมชาติ เปิดรับลมธรรมชาติได้สบายๆเลยค่ะ โซนนี้ค่ะเป็นพื้นที่ของ Master Bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านในกว้างขวางมาก คุณสามารถวางเตียง King Size ได้แบบสบายๆเลยค่ะ มีพื้นที่เดินรอบๆเตียงค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านนี้นี่ ทำเป็นมุมนั่งเล่นดูทีวีส่วนตัวของเจ้าของบ้านนะคะ วางโซฟาขนาด 2 ที่นั่ง หรือใครจะวางโซฟาเบดก็ได้ วางโต๊ะได้ตรงกลางค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อกับด้านหน้าบ้านที่จะเป็นระเบียงส่วนตัวนะคะ โซนทางด้านหลังบ้านค่ะ จะเป็นพื้นที่ walk-in closet นะคะ เป็นพื้นที่ให้คุณ built in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ สามารถ built in ตู้ตั้งแต่พื้นจรดเพดานได้แบบบ้านตัวอย่างเลยค่ะ และตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำใน Master Bedroom นะคะ แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตเลย หน้าต่างบานใหญ่มากค่ะ บริเวณ shower ตรงนี้นะคะก็จะมีชั้นสำหรับวางของไว้ให้เรียบร้อยค่ะ และตรงนี้ มีพื้นที่นั่งให้ด้วยค่ะ ยังไม่หมดค่ะสำหรับฟังก์ชันที่ชั้น 2 นะคะ ยังมีอีก 1 ห้องค่ะ เป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ทางด้านซ้ายมือของคุณเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ แยกโซนเปียกแห้งไว้เรียบร้อยนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบบ้านตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ ด้านในตรงนี้คุณสามารถวางเตียงขนาด 3.5 ฟุตได้เลยค่ะ มีพื้นที่เหลือสำหรับทำฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะข้างเตียงหรือใครจะ built-in ตู้เสื้อผ้าก็ได้ค่ะ ขึ้นไปที่ชั้น 3 กันต่อค่ะ บันไดบ้านของที่นี่นะคะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ แข็งแรงทนทานแล้วก็ไร้เสียงรบกวนด้วยค่ะ เอาล่ะ เราเดินมาถึงชั้น 3 แล้วค่ะ ชั้น 3 เนี่ยก็จะเป็นอีก 2 ฟังก์ชันนะคะ นั่นก็คือห้องนอนที่ 3 และห้องนอนที่ 4 ค่ะ แยกโซนกันเลย หน้าบ้านแล้วก็หลังบ้าน ดูห้องนอนที่ 3 กันก่อนค่ะ เป็นไงคะบรรยากาศด้านในกว้างขวางนะคะ วางเตียงได้ 5 ฟุต แล้วฝั่งนี้ก็ยังมีพื้นที่สำหรับ built-in ตู้เสื้อผ้าได้ทั้งแถบเลยค่ะ คุณสามารถทำแบบห้องตัวอย่างนี้ได้เลยนะ ไอเดียดีมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของเขาค่ะ แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์แบรนด์คอตโต้ให้มาแบบนี้เลย พร้อมกับชั้นวางของนะคะ รวมถึงหน้าต่างบานใหญ่ ห้องนอนที่ 4 นะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็ใกล้เคียงกับห้องเมื่อสักครู่นี้ค่ะ คุณสามารถวางเตียงได้ 5 ฟุต หรือว่า 6 ฟุตก็ได้ค่ะ มีหน้าต่างให้รอบๆห้อง ส่วนฝั่งทางด้านนี้คุณสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้า ทั้งแถบก็ได้ หรือจะทำโต๊ะทำงาน โต๊ะทำการบ้านได้เพิ่มเติมเช่นเดียวกันค่ะ และตรงนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของเขาค่ะ แยกโซนเปียกแห้งไว้เรียบร้อย ครบถ้วนนะคะสำหรับบ้านแฝดหลังนี้ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 230 ตารางเมตร แต่ว่ายังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเราพาคุณไปดูพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนิญญา กัลปพฤกษ์กันต่อค่ะ บ้านทุกหลังของที่นี่นะคะ จะติดตั้งระบบสัญญาณกันขโมยแบบ magnetic และ shock sensor ให้ค่ะ ที่ประตูหน้าต่างทุกบานแล้วก็ทุกๆชั้นด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มางัดแงะบ้านคุณหรือว่ามาบุกรุกค่ะ สัญญาณจะแจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็แจ้งไปที่รปภ.นะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการอยู่อาศัยมากขึ้นค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ Clubhouse โครงการนิญญา กัลปพฤกษ์ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็กไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านในยังมี Facility อีกนะคะ ตรงนี้จะเป็น Lounge หรือว่า Co-working Space ค่ะ ให้คุณได้มานั่งเล่นพักผ่อน หรือว่าเวลาเพื่อนมาหานะคะ ก็สามารถมานั่งเจอกันตรงนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี Kids Room ด้วยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูฟิตเนสที่ชั้น 2 กันต่อค่ะ ชั้น 2 ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของฟิตเนสนะคะ มีอุปกรณ์ให้คุณได้ออกกำลังกายครบ บวกกับวิวโล่งๆ แบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะในโครงการก็ยังมีพื้นที่สวนสาธารณะสีเขียวขนาดใหญ่ค่ะ พื้นที่นั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็สนามเด็กเล่นที่เป็น outdoor ให้ด้วยค่ะ รวมถึงรอบๆโครงการเองมีการปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ค่ะ ให้บรรยากาศให้คุณได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็ร่มรื่นน่าอยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่นะคะ การเข้าออกของเขาเนี่ยใช้ระบบ VMS Security System นะคะ แล้วประตูก็จะเป็นแบบ Double Gate ค่ะ แยกกันระหว่าง Guest Area และก็ Residential Area ค่ะคุณผู้ชม ในโครงการเองนะคะ ก็มีรั้วโครงการเนี่ยสูงถึง 3 เมตรค่ะ รปภ.คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็มีกล้องวงจรปิด CCTV ดูแลทั่วทั้งโครงการ รวมถึงบ้านทุกแบบนะคะ เขาติดตั้งระบบสัญญาณกันขโมยแบบ magnetic และ shock sensor ไว้ให้เรียบร้อยทุกหลังเลยค่ะ นินญา กัลปพฤกษ์ค่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกัลปพฤกษ์นะคะ สามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าย่านใจกลางเมืองโซนสาทร CBD ได้แบบสบายๆเลยค่ะ เชื่อมไปที่ถนนราชพฤกษ์แล้วก็ไปใช้ถนนกรุงธนบุรีนะคะ ข้ามสะพานตากสินแล้วก็เข้าเมืองได้ง่ายๆเลยค่ะ นอกจากนี้ตัวโครงการเองก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าหลายสถานีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น MRT สถานีหลัก2แล้วก็ MRT สถานีบางแค รวมถึงใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีอินเตอร์เชนจ์ที่เป็น MRT แล้วก็ BTS อย่างสถานีบางหว้าด้วยนะคะ ส่วนใครจะเดินทางไปนอกเมืองนะคะ จากตรงนี้ก็เชื่อมต่อไปที่ถนนกาญจนาภิเษกหรือว่าจะไปถนนพระราม 2 ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่นี่นะคะตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยทำเลใกล้เมืองค่ะ ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง 10 ล้านบาทค่ะ ตัวโครงการนะคะทั้งตัวบ้านแล้วก็คลับเฮาส์เองออกแบบในสไตล์ Modern Tropical ค่ะ และพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนี้นะคะ ก็มี space แล้วก็พื้นที่กว้างขวางนะคะ รองรับไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยได้ทุกๆ generation ค่ะ และโครงการนะคะเขาก็ออกแบบในแนวคิด Every day is a gift ค่ะ ให้ทุกวันคือของขวัญสำหรับครอบครัวค่ะ เป็นพื้นที่แห่งความสุขให้คุณได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบลงตัวมากๆเลยค่ะ มีฟังก์ชันรองรับนะคะ ตั้งแต่ 3 ห้องนอนไปจนถึง 5 ห้องนอนค่ะ แล้วก็เขามีแบบบ้านให้เลือกถึง 4 แบบด้วยกันค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 154 ตารางเมตร ไปจนถึง 230 ตารางเมตรค่ะ รองรับครอบครัวทั้งเริ่มต้นแล้วก็ครอบครัวขยายนะคะ ยังไงใครที่สนใจโครงการค่ะ ก็สามารถแวะมาดูบ้านตัวอย่างกันได้ค่ะ นินญา กัลปพฤกษ์ที่นี่ราคาเริ่มต้น 9-12 ล้านบาทค่ะ และมีค่าส่วนกลางอยู่ที่ 50 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดโครงการดีๆ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าคลิปหน้าเราจะพาคุณไปทัวร์โครงการที่ไหนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย